โยนิรุติงนาสิกเขยยาสิกขันโตปิตกตายังปะเทปะเทวิกังเขยยะวะเนอันทคาโชยะถาโยนิรุติงนาสิกเขยยะสิกขันโตปิตกตายังปะเทปะเทวิกังเขยยะวะเนอันทคาโชยะถาโยนิรุติงนาสิกเขยยะสิกขันโตปิตกตายังปะเทปะเทวิกังเขยยะวะเนอันทคาโชยะถาบุคคลใดศึกษาพระไตรปิฎกอยู่แต่ไม่เรียนรู้ไวยากรณ์เขาพึงสงสัยในทุกๆบทเหมือนช้างตาบอดเที่ยวไปในป่าฉะนั้นปเทสาคาเนหิอาสติคาเหตภาสานิปเทสตาวาวิญญายติยะถาทิขีโตนาทาธาติติปเทสาคาเนหิอาสติคาเหตภาสานิปเทสตาวาวิญญายติยะถาทิขีโตนาทาธาติติปเทสาคาเนหิอาสติคาเหตภาสานิปเทสตาวาวิญญายติยะถาทิขีโตนาทาธาติติ โดยแท้จริงแล้วเมื่อไม่มีการหมายเอาเฉพาะบางส่วนบัณฑิตย่อมรู้ว่าหมายเอาทั้งหมดได้ทีเดียวเช่นคำว่าสมณโรนย่อมไม่ให้ สัมพันโทจะปทันเจวะปัทโทปทวิคาโหโจทนาปริหารโรจะชาพิทาสุตวันนานาสัมพันโทจะปทันเจวะปัทโทปทวิคาโหโจทนาปริหารโรจะชาพิตาสุตวันนานาสัมพันโทจะปทันเจวะปัทโทปทวิคาโหโจทนาปริหารโรจะชาพิทาสุตวันนานาสุตวนานาการอธิบายสูตรมีหกประการหนึ่งสัมพันธสังวรณนาการแสดงความสัมพันธ์ของบทสองปัทธสังวรณนาการอธิบายบทสามปัทธสังวรณนาการอธิบายความหมายของบทสี่ปัทวิกหาสังวรณนาการแสดงรูปวิเคราะห์ของบทห้าโจทนาสังวรณนาการตั้งคำถามเพื่อย้ำความเข้าใจหกปริหาระสังวรณนาการตอบคำถามตามข้อห้า สวะปะครมสันเทหังสารทังสัพโตมุขังอโขภามนวัชันจะชาพิทังสุตระขานังสวะปะครมสันเทหังสารทังสัพโตมุขังอโขภามนวัชันจะชาพิทังสุตระขานังสาวะปะครมสันเทหังสารทังสัพโตมุขังอโขภามนวัชันจะชาพิทางสุตระขานังลักษณะของสูตรมีหกประการคือ หนึ่งมีพยางค์น้อยมากสองไม่คลุมเครือสามมีข้อความเป็นแก่นสารสี่มีในรอบด้านห้าไม่หวั่นไหวหกไม่มีโทษ สัญญาจาปริภาสาจาวิธิปินิยโมปิจาอติเทโสธิกาโรติชาทาวาสุตระขานังสัญญาจาปริภาสาจาวิธิปินิยโมปิจาอติเทโสธิกาโรติชาทาวาสุตระขานังสัญญาจาปริภาสาจาวิธิปินิยโมปิจาอติเทโสธิกาโรติชาทาวาสุตระขานังอีกในหนึ่งลักษณะของสูตรมีหกประการคือสัญญาสูตรปริภาษาสูตรวิธีสูตรนิยมสูตรอติเทสสูตรและอธิการสูตร อวันนากวังคาหการากันตชาอิวนาจวังคายการาตารุชาตวังคารการารการามุตชาตวังคารการาสการาทันตชาอุวันนาปวคาโอตชาเอกาโรกันตตารุโชโอกาโรกันโตตโชวกาโรทันโตตโชนิกาหิตังนาสิกาธานาจังงะยานานามาสกทานาจานาสิกาธานาชาจาติอวนากวะคะอาการากันตชาอิวนาจวะคะยการาตารุชาตวะคารกาละรการามุตชาตวะคารกาละสการาตันตชาอุวนาปวะคะโอตชาเอกาโรกันตตารุโชโอกาโรกันโตตโชวะกาโรทันโตตโชนิกหิตัง งายานานามาสกตนาชานาสิกตนาชาจาติ เอกามโตภเวระโสทวิมโตทิคามุจตเตติมโตปรุโตเยโยพยัญชนะธรรมตะกังเอกาม โตภเวระโสทวิมโตทิคามุจตเตติมโตปรุโตเยโยพยัญชนะจัตถมตะกังเอกามโตภเวระโสทวิมโตทิคามุจตเตติมโตปรุโตเยโยพยัญชนะจัตถมตะกังละสัสระมีหนึ่งมาตาทีฆสระมีสองมาตาปรุตาเสียงตะโกนมีสามมาตาพยัญชนะมีกึ่งมาตาวจีสังโยคะปุปาเอกาโรการา รสาอิวาวุจันเตยะถาเอถะเสยโยโอโทโสติปาจิสังโยคาปุภาเอกาโรการารสาอิวาวุจันเตยะถาเอถะเสยโยโอโทโสติปาจิสังโยคาปุภาเอกาโรการารสาอิวาวุจันเตยะถาเอถะเสยโยโอโทโสติในบางแห่งเอโออักษรที่อยู่หน้าพยัญชนะสังโยคจะออกเสียงเหมือนราชสระเช่นเอถะเสยโยโอโทโสติตโตอัญเยอาวคาติอาวุตสิทธิยายเตวคาสัญญิกาสุเตนะอาวคาปิกติยะเรตโตอัญเยอาวคาติอาวุตสิทธิยายเตวคาสัญญิกาสุเตนะอาวคาปิกติยะเรตโตอัญเยอาวคาติอาวุตสิทธิยายเตวคาสัญญิกาสุเตนะอาวคาปิกติยะเรอวุตาสิทธิในนายสำเร็จได้โดยไม่ต้องกล่าวทำให้ทราบได้ว่าพยัญชนะอื่นจากวรรคนั้นชื่อว่าอาวัคแม้อาวัคก็ถูกกล่าวไว้โดยอ้อมด้วยสูตรที่ตั้งชื่อวรรค ปินทุจุรามนาการโรนิกหิตันติวุจเตเกวรสาปโยคตาอาการโรสันนิธิยเตปินทุจุรามนาการโรนิคหิตันติวุจเตเกวรสาปโยคตาอาการโรสันนิธิยเตปินทุจุรามนาการโรนิคหิตันติวุจเตเกวรสาปโยคตาอาการโรสันนิธิยเต พินทุที่มีลักษณะคล้ายแก้วมณีบนยอดมงกุฎท่านเรียกว่านิคหิตอาอักษรย่อมตั้งอยู่ใกล้นิคหิตเพราะนิคหิตล้วนๆประกอบไว้ไม่ได้ ธาตุปัจจยวิภัตติวชิตามัทวังริงคังธาตุปัจจยวิภัตติวชิตามัทวังริงคังธาตุปัจจยวิภัตติวชิตามัทวังริงคังศัพท์ที่มีความหมายซึ่งไม่ใช่ธาตุปัจจาระวิภัตติชื่อว่าริงวิภัตยันตังปะทังวิภัตยันตังปะทังวิภัตยันตังปะทังศัพท์ที่มีวิภัตอยู่ท้ายชื่อว่าบท โรปาเทโสจะอาคาโมวิกาโรปกติปิจาทิโคระโสติสเตเตสันทิเพทาวิชานิยาโรปาเตโสจะอาคาโมวิกาโรปกติปิจาทิโคระโสติสเตเต สันทิเพทาวิชานิยาโรปาเทโสจะอาคาโมวิการโรปกติปิจะทิโคระโสติสเตเตสันทิเพทาวิชานิยาพึงทราบประเภทของสนธิเจ็ดเหล่านี้คือโรปาอาเทศอาคมวิการปกติทีฆาระรัสสะโลปาเทโสอาคาโมจาทิโคระโสนิเสทาโกวิภาติปัจโยจาติวิธิสุตตานิอัตตาโลปาเทโสอาคาโมจาทิโคระโสนิเสทาโกวิภาติปัจโยจาติวิธิสุตตานิอัตตาโลปาเทโสอาคาโมจาทิโคระโสนิเสทาโกวิภาติปัจโยจาติวิธิสุตตานิอัตตาทาวิธิสูตรมีแปดอย่างคือการบอาเทรงอาคมธรรมทีฆาธรรมรสะปฏิเสธรงวิภัตและรงปัจจัยอานิธิตังปทังการีนิธิตังกริยังภาเวตัสสะเหตุนิมิตันตุตเพทะกังวิเศษานังอานิธิตังปทังการีนิธิตังกริยังภาเวตัสสะเหตุนิมิตันตุตเพทะกังวิเศษานังอานิธิตังปทังการีนิธิตังกริยังภาเวตัสสะเหตุนิมิตันตุตเพทะกังวิเศษานังบทที่ยังไม่สิ้นสุดยังไม่เปลี่ยนแปลงชื่อว่าการีบทที่เปลี่ยนแปลงรูปสำเร็จไปแล้วชื่อว่าการิยะเหตุของการเปลี่ยนแปลงนั้นชื่อว่านิมิตบทที่จำแนกขยายบทนั้นชื่อว่าวิเศษณะสารายันติสาเรโลปังเอโกทเวจตุโรตโยนาสิยันติอุเปยาสิคเสวตินิทัสสนะสารายันติสาเรโลปังเอโกทเวจตุโรตโยนาสิยันติอุเปยาสิคเสวตินิทัสสนังสารายันติสาเรโลปังเอโกทเวจตุโรตโยนาสิยันติอุเปยาสิคเสวตินิทัสสนังสระทั้งหลายที่เป็นหนึ่งสองสามและสี่ตัวย่อมถึงการลบในเพราะสระรังคือให้ลบพร้อมกันทีเดียวมีอุทาหรณ์ว่านาสิยันติอุเปยาสิคัสเส อัตถวสาวิภติวิปริณามโมอัตถวสาวิภติวิปริณามโมอัตถวสาวิภติวิปริณามโมการเปลี่ยนแปลงวิภัตย่อมมีตามอำนาจของเนื้อความปุพพาปราวิธิสุปราวิธิภรวาปุพพาปราวิธิสุปราวิธิภรวาปุพพาปราวิธิสุปราวิธิภรวาในบรรดาวิธีของสุตกและสุรังวิธีของสุรังมีกำลังมากกว่า อวันนาโตสโรตานีติเววาติงวินาปโรนารุปตัญญโตติโกอาเสวะทิวิวัชิโตอวันนาโตสโรธานีติเววาติงวินาปโรนารุปตัญญโตติโกอาเสวะทิวิวัชิโตอวันนาโตสโรตานีติเววาติงวินาปโรนารุปตัญญโตติโกอาเสวะทิวิวัชิโตวาสับในสูตรวาปโรอาสารูปากำหนดวิธีไว้ว่าสระร้างเว้นจากอิทานิอิติอิวะและเอวะเป็นต้นที่อยู่ท้ายสระอาวันนะย่อมไม่ถูกรบทีฆสระยกเว้นอาสิและเอวะสับเป็นต้นที่อยู่ท้ายสระอื่นจากอาวันนะย่อมไม่ถูกรบเหมือนกัน กวาจินนาวาจเอกถาเยปุเยเนการุปกาวาวิภาสาสมานัตตาปะเยโนวิรูปกากวาจินนาวาจเอกถาเยปุเยเนการุปกาวาวิภาสาสมานัตตาปะเยโนวิรูปกากวาจินนาวาจเอกถาเยปุเยเนการุปกาวาวิภาสาสมานัตตาปาเยโนพยรูปากากวาจิรานวาสามีอาเสมอการมีรูปอย่างเดียวโดยมากส่วนวาระวิภาสาศัพท์มีอาเสมอกันมีรูปทั้งสองอย่างโดยมาก อิวันโนยังนวติทาอาสรูปาธิการโตอิวันนัสสสรูปสมิงยาเตโสวานะสัมภเวอิวันโนยังนวติทาอาสรูปาธิการโตอิวันนัสสรูปสมิงยาเตโสวานะสัมภเวอิวันโนยังนวติทาอาสรูปาธิการโตอิวันนัสสรูปสมิงยาเตโสวานะสัมภเว เพราะการติดตามมาของบทว่าอาสารูเปในเพราะสระที่มีเสียงไม่เสมอกันในสูตรว่าอิวันโนยังนวานี้การแปลงสระอิวันนะเป็นยะอักษรจึงไม่มีในเพราะสระร้างมีเสียงเสมอกัน อภิติปตมันตัสสะวุติยังชัตถิโยชานังอาเทสาปิกโตวุตังอังโมติอาทิเกวิยะอภิติปตมันตัสสะวุติยังชัตถิโยชานังอาเทสาปิกโตวุตังอังโมติอาทิเกวิยะอภิติปตมันตัสสะวุติยังชัตถิโยชานังอาเทสาปิกโตวุตังอังโมติอาทิเกวิยะการประกอบบทว่าอภิซึ่งมีปฐมาวิภัตเป็นที่สุดเป็นชาติวิภัตที่กล่าวไว้ในวุติเพราะมุ่งถึงอาเทศเหมือนในสูตรว่าอังโมเป็นต้น ชราสัญญาปสัญญาวานาริงกันตังวานิสีตาไขอาขยาเตริงคามัจเจจาทวิริงคันเตจาทัสสนะชราสัญญาปสัญญาวานาริงคันตังวานิสีตาอาขยาเตริงคามัจเจจาทวิริงคันเตจาทัสสนะชราสัญญาปสัญญาวานาริงคันตังวานิสีตาอาขยาเตริงคามัจเจจาทวิริงคันเตจะทัสสนา ชื่อชาระระมิได้อาศัยสระที่สุดของนามศัพท์เท่านั้นเหมือนชื่อปะเพราะพบในอาขยาตในท่ามกลางนามศัพท์ และท้ายนามศัพท์ทั้งสองริง เยาวมาตาติสุเตนะอัฏฐพยัญชนะมาคามาจัสสเทนะปนาเสสาจตุวิสติพยัญชนะเยาวมาตาติสุเตนะอัฏฐพยัญชนะมาคามาจัสสเทนะปนาเสสาจตุวิสติพยัญชนะเยาวมาตาติสุเตนะอัฏฐพยัญชนะมาคามาจัสสเทนะปนาเสสาจตุวิสติพยัญชนะลงพยัญชนะอาคมแปดตัวด้วยสูตรเยาวมาตาเป็นต้นส่วนพยัญชนะยี่สิบสี่ตัวเว้นนิคหิตที่เหลือลงด้วยจะสับ โลปัญจตตราการโรติสุเตนะอาการาคโมจะสัทเทนะสัตตสาราเสสาคฉันติอาคามาโลปัญจตตราการโรติสุเตนะอาการาคโมจะสัทเทนะสัตตสาราเสสาคฉันติอาคามาโลปัญจตตราการโรติสุเตนะอาการาคโมจะสัทเทนะสัตตสาราเสสาคฉันติอาคามา ลงอาอาคมด้วยสูตรว่าโลปัญจตตรางกาโรสระอาคมเจ็ดตัวที่เหลือลงด้วยจะสับ